ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รักและเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่แผ้ว ปวโรวัดรางหมันสำหรับวันนี้นะครับ ผมคิงบ้านพลเมืองดี ได้มีโอกาสนะครับ มานำวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้ว ปวโรได้ มาให้พี่ๆนะครับ ได้ชมได้ศึกษา กันนะครับ แล้วก็เช่าบูชากันนะครับ ตามที่พี่ๆชอบนะครับ วันนี้นะครับก่อนจะ ไปแนะนำวัตถุมงคลก็จะมาพูดถึงเรื่องเหรียญคงกระพันร้อยปีนะครับ ที่จะมีการจัดสร้างในเร็วๆนี้นะครับนี่ อ่าคงกระพันร้อยปีนะครับ เปิดให้จองวันนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะปิด อ่ายอดจองแล้วนะครับ ทางวัดก็จะปิดแล้ว แต่พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้จองนะครับ ที่มีความสนใจสามารถจองกับผมได้นะครับ เพราะว่าผมเช่ามาเยอะครับ รุ่นนี้เช่าเยอะ รุ่นนี้ผมเป็นรุ่นที่ผมชอบมาก แล้วก็รอคอยมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รุ่นนี้นะครับ ขอ บอกตามตรงนะครับ ผมเช่ามาประมาณ หกเจ็ด แสนนะครับ รุ่นนี้ มีทุกเนื้อนะครับ แต่เนื้อที่ผมเช่าเยอะที่สุดก็คือเนื้อเงิน เพราะโดยโดยส่วนตัวผมแล้วผมจะชอบพระเนื้อเงินนะครับนี่เพราะว่าเวลาเลี่ยมเงินเลี่ยมทองเนี่ยจะดูใสกระจ่างดี จะเยอะที่สุด แต่ก็มีทุกเนื้อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงที่ให้ชมกัน สำหรับพี่ที่สนใจนะครับ ก็ยังเช่าได้นะครับเหรียญทองแดงนะครับ เหรียญละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ผมก็บวกบางๆนะครับ ได้กำไรเพียงหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับนี่การลงทุนก็ หวังผลกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับนี่อันนี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับนี่ เนื้อฝาบาทก็ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปเป็นเนื้อนวะโลหะโอ้วันนี้ไม่ได้หยิบมานะครับอ่าเนื้อนวะโลหะผมก็ยังมีนะครับ แต่ภาพนี้เป็นภาพเนื้อเงินเนื้อนวะโลหะนะครับเหรียญละ สองพันห้าร้อย บาทยังมีอยู่นะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่าเหรียญเท่านั้น ต่อไปเป็นเนื้อเงินอ่าเนื้อเงิน เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็เปิดให้จองในราคา สามพันแปดร้อย บาท ถ้าพี่ท่านใดเอาหลายเหรียญก็พูดคุย กันได้นะครับ ผมพูดง่ายอยู่แล้วนะครับ ราคาก็บวกบางๆนะครับ เหมือนผมไปร่วมทำบุญกับวัดนะครับ สามพันห้าร้อย บาทก็ บวก สามพันแปดร้อย บาทก็ ถ้าค่าส่งห้าสิบบาทก็บวกแค่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ อ่าก็มีประมาณนี้ที่จะนำเสนอนะครับ วันนี้วัดก็ปิดจองไปแล้วสำหรับเหรียญรุ่นคงกระพัน ร้อยปี แล้วก็ ทางวัดนะครับเรียกเก็บเงินนะครับเต็มจำนวน ในวันที่ สิ้นเดือนนี้นะครับ สิ้นเดือนนี้วัดจะเก็บเงินเต็มจำนวน ดังนั้นนะครับพี่ที่จองพระไว้กับผมนะครับ ก็ให้เตรียมเงินให้พร้อมนะครับ เพื่อที่จะจ่ายสิ้นเดือนผมก็ต้องนำเงินส่วนนี้ไปจ่ายให้กับศูนย์จองอีกทีหนึ่ง เพื่อที่ศูนย์จองจะนำเงินไปจ่ายให้กับวัดนะครับ ดังนั้นนะครับก็แจ้งพี่ๆทุกท่านนะครับ ทั้งที่ที่ยังไม่ได้จองทั้งที่จองแล้วแต่ยังไม่ได้จ่าย ค่ามัดจำนะครับ ก็ สามารถ ทักมาพูดคุยแล้วก็ สำหรับผมก็มีความยืดหยุ่นนะครับ สามารถยืดหยุ่นได้นะครับสำหรับพี่ที่ไม่มีเงินวันนี้สามารถยืดหยุ่นไปวันที่ ยี่สิบ ได้ไหมหรือ สามสิบ สามสิบเอ็ด ได้ไหมก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่สำหรับพี่ที่อยากได้ส่วนพี่ที่ เห็นว่ารุ่นเหรียญรุ่นนี้สวยแต่ยังไม่กล้าเช่าไม่อยากนำเงินมาฝากไว้ เอ่อหลายหลายเดือนก็สามารถเช่าตอนที่พระออกแล้วก็ได้นะครับ สามารถทักมาพูดคุยมา แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้นะครับ ผมก็ยินดีให้บริการทุกๆท่านนะครับอ่าต่อไปนะครับมาเข้าถึง การนำเสนอวัตถุมงคลของผมในวันนี้ อ่าวันนี้ผมมีวัตถุมงคลมาให้ชมนะครับ ก็มีไม่กี่รุ่นนะครับ ก็เนื้อทองแดงก็ได้มาแต่สวยๆก็เพราะว่าคัดสวยมานะครับอ่าสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมได้มาหลายวันแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสถ่ายชมสักที อ่ามาชมกันครับอ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ ชื่อว่าเหรียญพญาครุฑเสาห้า มหาอำนาจโภคทรัพย์จะสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ่าอันนี้เป็นเหรียญกรรมการนะครับ จะลงยา ทุกเนื้อ มีทองแดงฝาบาท อ่าชนวนนวะ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ ลงยาทุกเนื้อจะสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชุดอ่าเหรียญนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่ทีเด็ดมากๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อฝาบาทนะครับ นี่เนื้อฝาบาท เป็นเนื้อฝาบาท ทีเด็ดก็คือด้านหลังอ่าพี่ๆชมกันนะครับ ด้านหลัง อ่า อ่าอ่าเห็นยังครับว่าเด็ดอย่างไร นี่ครับที่สุดในรุ่นครับ เลขเก้าสิบเก้า สุดๆครับ ก้าวหน้าดีดีก้าวหน้าดีทุกอย่างครับ นี่มีแต่ความก้าวหน้าให้ชมกันครับความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้นี่ นี่ครับพญาครุฑ สัตว์ผู้ที่ไม่มีใครฆ่าตายนะครับนี่ พญาครุฑ มหาอำนาจโภคทรัพย์ ที่สุดของความสวยงามครับเหรียญรุ่นนี้ นี่ เก้าเก้า นี่อันนี้ให้ชมนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญที่สองครับนี่ อันนี้เป็นเหรียญที่สองนะครับนี่ ความสวยนะครับพอๆกันนี่ลงยาสวยงามมาก อ่ามาชมเหรียญนี้อ่าชมครับ แปดสิบแปดไม่ รวย infinity รวยไม่มีที่สิ้นสุด รวยตลอดชาติครับนี่แปดแปดเจเก้าเก้านี่ วัตถุมงคลบางอย่างครับมีเงินก็ไม่อาจ ซื้อได้นะครับ ถ้าเจ้าของเขา เอ่อไม่ปล่อยนะครับ ผมต้องฟิตมากครับถึงจะได้สองเหรียญนี้มา ผมได้มาเพียงสองเออมีเพียงเนื้อเดียวนะครับ ก็คือเนื้อฝาบาท แต่เป็นเลขที่ทีเด็ด เมื่อก่อนหน้าพระผมไม่มีพระราคาหลักหมื่นนะครับ ตอนนี้ก็มีแล้วก็เอามาให้ชมกันนะครับ เป็นพระที่เอาไว้โชว์แล้วกัน เพราะว่าผมคิดว่าจะใช้เอง เพราะเป็นเหรียญที่หายาก มากๆอ่าต่อไปเหรียญนี้นะครับ เปิดให้บูชาแล้ว เหรียญมั่งมีสีสุขนะครับหนึ่งในสิบวัตถุมงคลยอดนิยมวัดรางหมันอ่าดูโค้ดนะครับเฮงเฮงรวยรวยตอกเรียงกันเต็ม นี่ ตอกเรียงสวยเต็มชัดเจน มั่งมีสีสุข สมัยแรงๆนะครับ พุ่งขึ้นไปถึง หมื่นสอง หมื่นสาม หมื่นห้า นะครับนี่อ่ะเหรียญนี้ผมแบ่งปันนะครับ แบ่งปันในราคาที่ขาดทุนเลย ซื้อตอนนั้นแพงมาก หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท วันนี้ก็ยอมปล่อยเพื่อที่จะได้เปลี่ยนหน้าพระนะครับ แบ่งปัน แปดพันห้าร้อย บาทอ่ามั่งมีสีสุข นะครับนี่ อ่าเป็นรุ่นรุ่นเดียวนะครับที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่านะครับ ที่ติดหนึ่งในสิบวัตถุมงคลยอดนิยมวัดรางหมัน อ่ารุ่นที่สองก็คือเจริญพรบนนะครับ นี่บอกไว้ก่อนนะครับ ต่อไปอ่าเป็นใบขี้เหล็กมีทั้งหมดสามใบ วันนี้ได้มาสามใบ สวยทั้งนั้นคัดสวย อันนี้คือรับประกันความสวย อ่าไม่สวย ส่งมาคืนครับ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนอ่าชมนะครับนี่ นี่ความสวยอ่าดูแดงแป๊ดสวยงามเหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่สอง อ่าความแดงก็เพิ่มมากขึ้น อ่าเหรียญที่สอง นี่ครับ คราบแทบไม่มีครับนี่ แต่เหรียญที่สามน่าจะทีเด็ดที่สุด อ่ามาชมเหรียญที่สาม แดงมาก อันนี้แดงมากเลยปี๊ดเลย นี่ครับดูครับนี่ เหลี่ยม เหลี่ยมขึ้นคอเดินผ่านใครนี่แสบตาเลยครับนี่อ่ะเหรียญนี้นะครับเปิดในราคา อ่า สองพันห้าสิบบาทแล้วกันครับผมแบ่งปันเลยราคาเบาๆทั้งสามเหรียญนะ ใครเห็นก่อนก็ได้ก่อนถือว่าเป็นความโชคดีไปอันนี้จะมีติดรุ้งม่วงๆด้วยนะครับนี่ นี่ติดรุ้งม่วงๆด้วย ต่อไป อันนี้ก็น่าจะสวยที่สุดตั้งแต่ผมเช่ามา หาชมนะครับนี่ สุดยอดเหรียญประสบการณ์ใบสาเก นี่ประสบการณ์สูงมากครับเหรียญรุ่นนี้เพราะว่า เอ่อ มีคนนะครับถูกยิงนะครับแต่ไม่เข้าพี่ลองคิดดูนะครับ วัตถุมงคลรุ่นไหนบ้างนะครับ วัตถุมงคลเกจิท่านไหนบ้างนะครับ ถ้าเป็นการถูกยิง ถ้าถูกยิงแต่ยิงไม่โดนยิงไม่ออก อ่าอันนี้อาจอาจเกิดจากความผิดพลาด ของ อ่าปืนนะครับ อ่าแต่ยิงออกแต่ไม่เข้านี่ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับอันนี้คือเหนียวของแท้เหรียญนี้คือยิงโดน โดนตัวมีแค่รอยแต่ไม่เข้า อ่าลองคิดดูนะครับระหว่างยิงไม่ออกยิงไม่โดนกับยิงโดนแต่ไม่เข้าอันไหนมีความเข้มขลังน่าเชื่อถือมากกว่ากันนะครับ นี่สุดยอดเหรียญประสบการณ์ อ่าเหรียญนี้แบ่งเบาๆ หนึ่งพันห้าสิบ บาทสวยที่สุดนะครับติดพุ้งด้วย ตั้งแต่ได้มาน่าจะสวยสุด อ่ะมาดูเจริญพรล่างนี่ ความสวยก็เหมือนเจริญพรบนครับเพียงแค่คำว่าเจริญพรอยู่ด้านบน กับด้านล่างเท่านั้นอ่าอันนี้แบ่งก็ราคาเบาๆครับราคายังไม่แพงนะเหรียญรุ่นนี้ อ่าเจริญพร เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อไปเป็นเหรียญลายเซ็น อายุยืนอ่าเหรียญนี้เลี่ยมพร้อมใช้สวยงามก็แดงเหมือนกันดูผิวครับนี่ดูผิวแดงเลย คราบแทบไม่มี นี่ สวยงามครับ โค้ดเฮงๆรวยๆชื่อดีชื่อมงคลครับน่าใช้เป็นรุ่นที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีวัตถุมงคลที่จะมานำเสนอนะครับเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจาก ที่ได้ เหรียญรุ่นเสาห้าเนื้อนวโลหะมาสิบสองเหรียญนะครับก็หมดไปแล้วนะครับก็ ท่านใดนะครับเอ่อเป็น เป็นเหรียญที่ยอดนิยมนะครับเหรียญเสาห้าเพราะผมก็ใช้อยู่ก็จะหมดเร็วและผมก็เปิดราคาที่ไม่แพงมากนะครับก็เลยหมดเร็วก็เหลือประมาณนี้ครับอ่ายังเหลือเลื่อนสมณศักดิ์ครับสองเหรียญนวโลหะอ่านี่ครับ อ่าอยู่กับผมหลายวันแล้วนะครับนี่อ่าเหรียญละ สองพันหกร้อย บาท เนื้อฝาบาทก็ยังมีเนื้อทองแดงเหลือเพียง เหรียญเดียวเท่านั้นนี่อันนี้ทองแดงนะ ทองแดงเลื่อนสมณศักดิ์สภาพสวยงาม อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะเนื้อทองแดงอ่าสำหรับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลที่จะนำเสนอพี่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามากดติดตามกดไลค์นะครับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงพี่ที่เช่าวัตถุมงคลกับผมไปนะครับก็ขอบารมีหลวงปู่จงปกปักรักษาให้พี่ทุกท่านจงมีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงเฮงๆรวยๆมีความสุขมากๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ